ช่องเขาขาด เจ้าพาผมมาที่ช่องเขาขาดทำไมกัน
มาแล้วเหรอสมาชิกใหม่ของคุ้มเวียงฟ้า พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองครั้งยิ่งใหญ่หรือยัง
ตะเพา เจ้า นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ในเกมหมากรุก เบี้ยบางตัวก็คุ้มค่าต่อการสูญเสีย
เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
เราต้องการความมั่นใจสูงสุดในตัวแก คุ้มเวียงฟ้าและแสนราชสีห์ ขอสั่งให้แกจับตัวหลังผู้หญิงคนนี้มาให้เรา
เพื่ออะไร
เพื่อพิสูจน์ความจริงใจ ถึงกับอึ้งไปเลยเหรอคะผู้กำกับเพลิง ทำให้ฉันเห็นหน่อยสิคะ ว่าคุณยินดีที่จะทำตามคำสั่งฉัน ทั้งตัวและหัวใจ
ได้ ถ้าคุณต้องการแบบนั้น
โอ้ยไม่ได้เรื่องสักคน
ฮะไหน มีใครหน้าไหนเข้ามาเลย ฉันไม่กลัวแกหรอก ไอ้พวกขายชาติ ไอ้พวกขายแผ่นดิน เพลิง
พวกแกหลบไปก่อนไป
เจ้าจันงามกับไอ้แสน นี่มันอะไรกันนะเพลิง
ฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหมตะเพา ว่าเพลิง เลือกที่จะอยู่กับผู้หญิงที่เหมาะสมกับเขาเท่านั้น วันนี้เขาก็ได้พิสูจน์ให้เธอเห็นแล้ว ว่าเธอไม่มีค่าเลยสำหรับเขาสักนิด
นายไม่ได้เป็นพวกมันใช่ไหม ใช่ไหมเพลิง
เธอก็น่าจะรู้นี่ว่าฉันเป็นยังไง
ไม่ ฉันไม่ยอมให้นายเป็นพวกนั้นเด็ดขาด บอกฉันมาสิเพลิงนายไม่ได้เป็นอย่างนั้น บอกฉันมาสิ
ไปกับฉัน อย่าดื้อนะตะเภา
ไม่ นายบอกฉันก่อนว่าเจ้าจันงามมันพูดแล้วมันผิด นายไม่ได้ทำดีให้ฉันตายใจใช่ไหมเพลิง นี่มันอะไรกันเพลิง
ทุกอย่างมีคำอธิบาย แต่ไม่ใช่ตอนนี้
นี่มันเป็นแผนใช่ไหม มันเหมือนตอนที่นายเอาตัวฉันเข้าไปในไร่ราชสีห์ใช่ไหม นายต้องการทำให้พวกมันตายใจใช่ไหม
เงียบเราไปกับฉันได้แล้ว
ฉันเชื่อใจนายนะเพลิง
ฉันจับตะเภาได้แล้ว
ไม่เหลือเพียงเบี้ยสุดท้าย